เบิ่งยาพี่น้องยา โอ้ยยังไงเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ใส่ลงไปเลยแถวใดมันสิแสบเนาะพี่น้องเนาะ นี่
กินข้าวใหญ่เนาะ
อุ้ยลืมปงเจ้าที่เพิ่นตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าววิทยาช่องวิทยาพาลองครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าววิทยามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิมายกยอ เอาปลาซิวครับ ปลาซิวที่ว่ามันอยู่ใน น้ำไหลครับ หมายของเราก็อยู่ที่ ฝายอำเภอคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าสิเป็น หน้าฝาย ไอ้ ลำห้วยจากหนองขี้บงไหลลงฝายอำเภอครับ นี่ก็สิเป็นคลองน้ำไหลนะพี่น้องอยู่หม่องในท่อครับข้างๆท่อปลามันสิแล่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมย่อพี่น้องคือเก่า นี่ย่อ เดี๋ยวทีมงานสิตามมาครับ บ่าววิทยาก็เลยออกมาเบิ่งไม้ก่อน นี่เบิ่งยาพี่น้องยา ถือว่าหลายครับทั้งสองข้างนี่ครับ โอ้ วิทยาพาลองครับพี่น้อง สิถือบ่ถือ สิมานบ่มาน ไป ประกอบอุปกรณ์กันเลยครับ มื้อนี้อยู่กับเบาเตี้ยครับ คือเก่า ทีมงานบ่าววิทยาเพิ่นสิเป็นผู้ยก ก็ถือว่ามันเรียนหลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิตอนไปหาเด้อ ให้ตอนไปหา มันต้องตอนครับพี่น้อง โอ้แตกเว้ยแตก เดี๋ยวเด้อ โอ้มันบ่ไปวะ เอาสู้เบิ่ง เอา โอ้ยยังไงเดี๋ยว เอาก็ถือว่าบาทละ10 กว่าโตอยู่ เอาเด้อ เก็บเตรียมไปเรื่อยครับเก็บเตรียมไปเรื่อย ต่อว่าอันนั้นแนวมาขำ ก็ต้องรอจัก5 นาทีเด้อพี่น้องนี่มันสิแล่นข้างๆครับ แล่นไปข้างๆฮะ
ดำเลยครับ
เดี๋ยวให้มันเริ่มแบบเป็นฝูงก่อน มาชมกันเลยครับพี่น้อง ฮะถือว่าดึงขึ้นมาเลยครับนี่ เดี๋ยวเอาคู่กันเดี๋ยว
สวิงก็ตักก็เลยตัวตักเลย
มันสิรอดบ่
เออบ่หัวเลย
มาพี่น้องบาทนี้ถือว่ามัน นะคือกระเป๋าเตี้ยครับ
ตัวก็ตรง
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ไปหาตัวเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยว
เอาละ
ละ นี่พี่น้อง บาทนี้ถือว่าได้เป็น
ออกมาผีไหนไม่ไหลออกมาผีนี่
โอ้เดี๋ยว
นี่มันอ๋อ ไปเลยไปเลยตัว
ก็ถือว่า ต้องดึงให้ท่านนะครับต้องยกให้ท่านเนาะ ครับว่าเคยเซียนคือเพิ่นครับ นี่พี่น้องมันจะ มีแต่แลนงาม โอ้โห โอ้นี่ฟุ้งนี่ ถ้าว่ากันยกเดี๋ยว มาแล้ว เอานี่พี่น้อง เราแยกสิทีไว้ก่อน นี่ครับ กินไปก่อนครับจักหา นาทีครับ อ๋อ ครับวันนี้ทีมงานบาเวแท้บาเตียมันก็ ออกมาครับ นะพี่น้องสิทำการไล่ได้บ่ใช่ไหม ฮะ
โอ้ยอะไรมันไหน งานอยู่
บ่ไปบ่
งานอยู่
ฮะ
บ่มา
มันบ่ไปบ่
ยกเลยเว้ย
ขึ้นบ่ เดี๋ยวดึงก่อน
เอ้ยผมไปเลยของเขาก็ยังไงเถอะวะ
เดี๋ยว
คำที่นุ่มก็ด้วย
เดี๋ยว เอาสูตรไปทางไหนวะ
คำมันคือ คำนี้ คำใหม่มันเยี่ยมเลย
เดี๋ยว โอ้โห
นี่ก็เนาะ
เอาขึ้นก่อนไปหยัง
ไปลงก่อนแล้ว
โอ้ จะเปลี่ยนหมายก่อนพี่น้องเอ้ย
ต้อง
นี่เอาอันนี้มันขับ
มันมาถึงกันเลย
เดี๋ยว มาครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ สิมาหมกปลา กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากยกย่อมาแล้วครับ ก็ถือว่าก็พอได้หมกอยู่นะครับ สักหมกหนึ่งกลับมาเอาบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ให้เป่าเตี้ยเพิ่น กำลังดังไฟครับ บรรยากาศน้ำไหลครับ ฝ่ายอำเภอที่เดิม มื้อนี้สิมีเมนูหมกปลาครับ ใส่ผักขะแยง ใส่ผักติ้วพี่น้อง เต็มบ่าววิทยาเตรียมอุปกรณ์กันครับ ดังไฟเรียบร้อย ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ถือว่าสิพอได้หมกอยู่เด้อพี่น้องนี่ ครับ บรรยากาศน้ำไหลครับ นี่ก็หมกหนึ่งไปแล้วครับแต่ตัวนี้ก็บ่าววิทยาก็สิมาปรุงให้เบิ่งครับ นี่ครับส่วนผสมก็ปรุงมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวได้นี่ละ แถวเถียงแถวนี้แหละพี่น้อง <laughs> น้ำปลาร้าครับข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็ ปลาแดกครับขาปลาแดกปลาร้าครับ สิมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ หมกปลา จากที่ทำการยกย่อมาครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องแต่ลมตกแล้วตอนนี้ นี่ครับสมก็คือใส่สมผักติ้วนะพี่น้อง บ่าววิทยาสิใส่ผักติ้ว นะครับ ถือว่าผักนี่หมก กินหลายๆผัก กะสีเสียบเนาะพี่น้อง ผสมกันได้ครับนี่ครับขาบ่ได้ครับ ผักขะแยงครับอยู่ในนี่แหละครับสวน อีปูนี่ครับ
มือเวน
นี่พี่น้องลูกโดด ขาบ่ได้ครับ ใส่ลงไปเลยแถวใดมันจีเสียบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เราจะทำการห่อใบตองด้วยบัดนี้ นี่พี่น้อง หมกปลาซิวครับ หลังจากยกย่อมา นั่นได้แล้วครับหมกหนึ่งครับ นี่ตัวนี้สีมาอันนี้ให้เบิ่งเนาะครับ นะพี่น้อง เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว พี่ยาวมาพี่ยาวมาพี่ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง ยกย่อครับอยู่นี่ หมกอยู่นี่ครับ ตัวนี้ก็ สองหมกครับพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นเขาครับเจ้าข้าวเหนียวนี่ ฮ้อนๆครับพี่น้อง มาเอ้าเบาเตี้ยมา เอาพี่พี่ โอ้ ผักอยากไรเนี่ยครับตัวนี้กับปลาครับ นี่มกปลาซิวครับ ใส่ผักขะแยง เอาเบาเตี้ยเข้ามาพี่เข้ามาพี่ กินกันพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับน้ำไหลไฟอำเภอบ้านแขครับพี่น้อง
โอ้ยน่าเสียบเลย โอ้สื่อตาเลย
ลูกดวด บอกก็ลูกดวดทุกอย่างครับ
อยู่นี่ดีป่ะ
เอาละครับเด้อ
เอามามาเลย
มาพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มากินน้ำกันครับ
เอาเปล่า
วันนี้อยู่กับอีปูกับบ่าวเตี้ยครับวันนี้
ไอ้มุกพักดอกเนี่ย
มีอยู่ปลาซิว หมกปลาซิว ใส่ผักขะแยงครับกับผักติ๋วพี่น้องผักติ๋วมันก็เป็น สมเนาะครับ หากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆครับ นี่เอาเนี่ยไม่ปูรสชาติ ฟังนี้พี่น้องฟังคุณเพิ่งก็เริ่มมา ทกเวครับหรือว่า ใส่กุ้ง ก็จนกลับมาเล่นน้ำหรือว่ามาถ่ายดอกถ่ายรูปนะพี่น้อง พิกัดมองหากินครับฝ่ายอำเภอบ้านแค่ มาหากินหาอยู่หากินได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแต่ว่าหมานไผหมานมันครับ
เขา เขาใหญ่เนาะ
อุ้ยลืมปงเจ้าที่เพิ่นตัวนี้
ฟังทีหลังก็ได้ อย่ามาทำ
ถือว่าได้บรรยากาศพี่น้องมาเอาบรรยากาศครับ
โอ้ยมันจะแพงห่าง
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ผมมาทีนี้ก็อยากเขากล้องเลย
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าววิทยาก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าววิทยาเพื่อสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าววิทยากับปูกะ ขอคำว่าสวัสดีครับ